มาเบิ่งหน้าตาพี่น้องเป็นตากินบ่ใส่ผักกะแยงผักอีออมเฮานี่ พี่น้อง
หอมเนาะ
จะกินนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เก็บผักเด้อครับผม
เวท จ้ะ
เก็บผักเพจเมนูเนาะครับมื้อนี้เขามีเมนูพี่น้องไปใส่เบ็ดได้ปลามาเนาะก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็น ห่อหมกครับผมห่อหมกปลาช่อน
หมกปลาช่อน
ปลาช่อนนานะครับใส่กำลังพอกินเลยพี่น้อง
หมกปลาคอเฮาแหละเนาะ
นี่ผักชีเฮากะ พอกินแล้วเด้อครับนี่ ต้นกำลังงามๆเลย
มาเก็บผักชีลาวไปใส่ห่อหมกจ้ะ ใส่หมกปลาคอเฮาหมกแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง หมกแบบลาวๆบ้านเฮาเนาะ ผักชีกำลังพอแจวกำลังงามจ้ะ
กำลังพอกินนะครับ
นี่พอเก็บขายแล้วจ้ะนี่
หลังจากที่โดนพายุฝนมาพี่น้องโอ้สาหัสแห้งเจอฝนที่จริงปลูกผักนี่บ่อยากให้เขาเจอฝนเด้อครับ มันฉ่ำ ปลูกผักมันสิฉ่ำ
เพราะว่าฝนแห้งเนาะผักก็ต่ำจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหญ้าเขาสิเกิดนะพี่น้องน้ำแปลงผักเขาสิเกิด
คือฝนแห้งๆมาสองเถื่อ เก็บกันเลยจ้ะ ผักชีลาว
ผักชีกำลังงามกำลังพอกินได้ครับสำนี้ ไปใส่เบ็ดมาก็ได้ประมาณจักกิโลหนึ่งนี่แหละครับ ปลาช่อนใส่กำลังงามกำลังพอกินเลย
ตัวอ้วนๆเนาะ
เฮ็ดห่อหมกแบบ ลาวๆนะครับเฮ็ดแบบลาวๆแบบอีสานอีสาน หมกใส่ ต้นหอมผักชี
ลาวผักขะแยง
ผักชีลาวผักกะแยงนำพี่น้อง
ผักขะแยงก็มีเด้อจ้ะ
นี่พี่น้องรอเบิ่งเด้อว่าสิเป็นตากินส่ำใดนะ หมกแปหมกปลาแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮานะครับบ่ได้ใส่กะทิใส่หยังเด้อครับ กำลังงามเลยครับ
กำลังพอแจวเลย
สลัดเฮากะ รอดพ้นจากฝนมาได้เด้อพี่น้องกำลังฟื้นโตได้ครับผม ตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยเขากำลังตั้งหลักได้บัดนี้มาเจอฝนเขาเลยแบบเป็นสะบักสะบอม ตอนนี้กำลังฟื้นนะครับผมนี่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดแปลงใหม่นะครับเดี๋ยวจะลงอีก2แปลงเด้อครับ ท่านี้ข้าวโพดอายุ ไก่1เดือนนะครับ ถึงวันที่25ที่จะถึงนี่ก็อายุ1เดือนพอดีเด้อพี่น้อง ก็โดนฝนคือกัน <laughs> น้ำเต็มร่องข้าวโพดเลยเด้อครับตอนนี้ผมต้องมาไถร่องใหม่เด้อครับผมไถร่องเพื่อว่าบ่ให้หญ้าเขาเกิดเนาะครับนี่ ผมก็เอาแบบ เอาดินกบร่องเลยนะครับกบหญ้าไว้เลย พอดีกบแล้วฝนตก หญ้ากำลังขึ้นเลยพี่น้องน้อยๆนี่เดี๋ยวผมต้องมาไถกบร่องครับผมไถหญ้ามันตายนี่ครับนี่กำลังไถได้ร่องเดียวนะครับนี่ ข้าวโพดกำลังงามๆเด้อครับ นี่มะม่วงแก้วขมิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแม่นแก้วขมิ้นแหละผม กำลังสิติดหน่วยเด้อพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ถ้าติดหน่วยดกเลยครับนี่ ปีก่อนเนี่ยหน่วยเต็มเลยกินจนบ่หวาดบ่ไหวครับต้นเดียวนี่ วัตถุดิบเรา เตรียมพร้อมครับผม
ร้อยจ้ะ
ผักสดๆจากสวน
ใบตองกล้วยก็สิเอาไปร่นไฟเขาอ่อนค่ะแล้วก็จะค่อยห่อได้เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ถ้าบ่ร่นไฟใบเขาก็สิแตกพี่น้องเราต้องร่นไฟเขาอ่อนๆจ้ะ ผักเฮา ผักสดๆจากสวนเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ ไปรวมตัวไปเจอกันกับปลาสดๆจากหนองธรรมชาติครับผม <laughs> ปลาพี่น้อง
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านจ้ะ
ครับปลาเจอกันอยู่บ้านครับผม
มาถึงบ้านเด้อจ้ะพี่น้องนี่ผักของเฮาจ้ะผักขะแยงหอมๆจ้ะผักขะแยงบ้านเฮาจ้ะแล้วก็ต้นหอมผักชีลาวจ้ะพี่น้องจากสวนเด้อจ้ะ คือเคียงของเฮาก็มีหอมหัวแดงจ้ะพี่น้อง หอมหัวแดงนะคะตะไคร้จ้ะแล้วก็ข่าค่ะพริกแห้งเฮาเนาะ กับขมิ้นจ้ะพี่น้องเพิ่มสีสันค่ะดับคาวนำจ้ะ มีกระเทียมพร้อมจ้า ใส่พริกลงไปเลยจ้าในครกเด้อพี่น้องกระเทียมจ้ะ กระเทียมแล้วก็ขมิ้นเฮาจ้า ข่าจ้ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงเฮาจ้ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยจ้ะพี่น้อง ตำเลยจ้ะตำให้ละเอียดเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ตำเสร็จแล้วสีสวยงามจ้ะ สีเหลืองขมิ้นเนาะพี่น้อง สีลาวจากสวนสดๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่หอมแดงก็จากสวนสาวจิ๋มเด้อจ้ะ ผักขะแยงธรรมชาติจ้ะ จากทุ่งนาเด้อพี่น้อง ปลาข่อหรือว่าปลาช่อนที่เฮาทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเตรียมพร้อมจ้ะ ใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ เครื่องสมุนไพรบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สมุนไพรล้วนๆเลยจ้ะ สีสันสวยงามจ้ะ ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง ผงชูรสผงนัวจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเลยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> รสดีจ้า จักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาแดกเฮาจ้ะพี่น้อง เพิ่มความนัวเนาะ คนเครื่องคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะกับเนื้อปลาเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่สมุนไพรเลยค่ะพี่น้อง เหลืองงามจ้ะ คนแล้วก็ใส่ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวสดๆจากสวนจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพิ่มความหอมความแซ่บเนาะค่ะ นี่ต้นหอมค่ะ ผักขะแยงบ้านจ้ะพี่น้อง หอมๆจ้ะ บัดนี้ก็คนจ้ะพี่น้อง คนๆๆให้เครื่องเขาเข้ากันกับเนื้อปลากับผักจ้ะ ถึงขั้นตอนการห่อแล้วเด้อจ้ะ นี่ใบตองกล้วยเฮาจ้ะ ใบตองกล้วยก็จากสวนเด้อจ้ะ สวนสาวจิ๋มเด้อจ้ะ ตักปลาใส่เลยพี่น้อง สีสัน อันนี้ก็ห่อเลยจ้ะพี่น้อง พับซ้ายแล้วก็พับขวาจ้ะ เฮ็ดง่ายๆบ่ยากพอหน่อยจ้ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยสวยงามจ้าพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้องห่อหมกเฮา อีกหน่อยก็ได้กินแล้วครับผม นึ่งแบบใส่หวดเด้อครับ
อ๋อ หม้อนึ่งเฮา โอ้ ไอ้
สาเหตุที่ใส่หวดแม่นหยังพี่น้องรู้บ่ บ่มีซึ่งครับ
หม้อนึ่งหม้อซึ่งดากหัวบ่
ดากหัวเบิด ย้อนว่าใส่แก๊สพี่น้องดากหัวเบิดเลย
<laughs> นี่ก็สุกคือกันเลยค่ะ
ครับ แต่ก่อนแต่เก่าก็เฮ็ดแต่แบบนี้แหละพี่น้องนี่ นึ่งแบบนี้แหละ
แป๊บเดียวจ้ะ เพราะว่าปลาเขาสุกไวเนาะ เดียว ห่อหมกเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้ะ หอมไปสู่ลาว ผักขะแยง นี่ เปิดสองห่อก่อนเนาะจ้ะ
ถ้าเบิ่งหน้าตาพี่น้องเป็นตากินบ่
หอม หอมผักขะแยง
หมกปลาช่อนนาใส่ผักชีลาวเด้อครับผม ใส่ผักขะแยง ผักอีออมเฮานี่พี่น้อง
หอมเนาะ
จะกินนะครับ
หอมผักขะแยงจ้ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ อาหารเช้าเฮามื้อนี้ครับผม แซ่บๆนำกันครับ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
นะครับ กินนำกัน
กินนำกันเด้อจ้ะ
หมกปลาช่อนพี่น้อง
หมกปลาค่อ ว่าเฉิดไปใส่เบ็ดมาจ้ะ ปลาค่อธรรมชาติ
หมกสมุนไพรเนาะครับ สมุนไพร เป็นยังไงว่าสมุนไพรวะที
ใส่เครื่อง
ข่าตะไคร้ <laughs> ข่าตะไคร้แล้วก็ไอ้อิหยังก็
มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นจ้ะเนาะ
แล้วก็อีหยังก็ไอ้ผักหยังก็ ผักกะแยง
ผักกะแยง ผักชีลาว ขมิ้นขมิ้น ขมิ้นก็สีเหลืองสวย มันใส่ปลาโขก
ปลาสดๆแซ่บเด้อพี่น้อง เนื้อปลา
เนื้อเขาหวานดีเนาะ
ปลาธรรมชาติเนื้อเขาแซ่บ
หอมปลา
ปลาเลี้ยงก็แซ่บกันล่ะพี่น้องแต่ว่าธรรมชาติเขาจะแซ่บกว่า
บ้านเจ้าจิ๋มกินข้าวเจ้าเด้อค่ะ ส่วนน้อยสิกินข้าวเหนียวพี่น้อง หลังจากสิคืดยาค่ะเลยหามันหนึ่งเนาะ ส่วนหลายก็กินข้าวเจ้าเป็นหลักเลยจ้ะ หอมสัญญา
ใส่ผัก
ผักขะแยงไปใส่เพิ่นไปเก็บมาเพิ่นว่าหลายหลาย
อยู่ไส
มันเจ้าสาว
มันตะเสา
อยู่ทางบ้านเจ้าสาวอะสบายตะงน
คือได้ไปฮอดบ้านตะเสา
เพิ่นไปกลนกระปู กลนกระปูแล้วไปขอผักขะแยงนำป่าอ้อยเพิ่น เป็นดงเพิ่น
ผักขะแยงลางหม้อง ก็บ่มีเด้อพี่น้อง คันว่าการทำการเกษตรซุมื้อเขาก็แบบ เล่นยาเนาะ ยาฆ่าหญ้ายาหยังซี้มันก็เลย สูญหายไป
แต่บ้านเฮาบ่มีเนาะ
อยู่บ้านนี่บ่มีเด้อครับ
แต่กี้หลายหลาย
แม่น
สูญพันธุ์เบิด
ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้เล่นคือจั่งมันบ่มี
จ้ะ สูญพันธุ์ไปเบิด แต่ผักขะแยงบ้านนี่หอมค่ะ หอมกว่าผักขะแยงค่ะปลูกเนาะ ผักขะแยงปลูกบ่ค่อยหอมปานใดจ้ะสู้ผักขะแยงบ้านเฮานี่หอมจ้ะ คันต้นใดดอกๆนี่หอม
เนี่ยอันอยู่ในกระถางนี่ปลูกไว้บ่
ไผ
อยู่ต้นไม้ มันมาแต่ไส
ผักขะแยงนะ
เฮ็ดเกิดอยู่
ใส่เอามาเหน็บ
หือ
ผู้ใดเอามาเหน็บไว้ <coughs> พ่อบ่
กินผักเสียบพี่น้อง ใส่กับเนื้อปลา
ใส่ผักหลายๆค่ะ
ปอมเนาะปอมกระปูเนาะ ปอมกบปีนี้บ่ได้หากบเลยเด้อครับปีนี้ บ่ได้หาพ่อน้อยเลย
ผักกับผักเจ้าของปลูกเองพี่น้องใส่หลายๆเลยจ้ะ เน้นผักติ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ลาพี่ลาน้องกันเด้อจ้ะบัดนี้พี่น้อง
กินพี่น้องเบิ่งส่ำนี้
เดี๋ยวพี่น้องสิหิวนำ <laughs> ผักเอา
แซ่บพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับกินพี่น้องเบิ่งเสมีเนาะ
เดี๋ยว จ้ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะแต่ก็หาย
ครับผม
ไปหลายมื้อแล้วค่ะเพราะว่า สวนเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเพราะว่าเขาถูกฝนค่ะพี่น้องแล้วก็ผักก็เลยบ่ค่อยงามแต่เขากำลังฟื้นจ้ะ เดี๋ยว มื้อหนึ่งก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องก็รอชมเด้อจ้ะผัก กำลังฟื้นกำลังงามค่ะ
ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะขอบคุณทุกการรับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ